สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนั่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการเดินอย่างไร ให้ lean สะใจกันไปข้างเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเตรียมตัวที่จะประกวดอยู่ครับผมแล้วก็การ cardio ของผมเนี่ยหลักๆเลยนะครับ 100% ครับผมคือการเดินครับผม แต่ไงก็ตามครับการเดินมันมีเทคนิคที่สำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาแล้วก็นำมาใช้จริงๆนะครับผมวิธีการเดินครับผมคือการเดินชันนั่นเองเนอะนะครับเราก็ใช้ลู่วิ่งเนี่ยแหละตามปกติครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ยิมหรือว่าที่บ้านถ้าเกิดว่าใครมีลู่วิ่งเนอะนะครับวิธีการครับผมง่ายๆเลยคือเราก็จะนี่เลยก็สตาร์ทขึ้นไปใช่ไหมครับ ทีนี้พอเครื่องเริ่มเดินแล้วใช่ไหมครับให้ปรับความเร็วไปที่3ก่อนอันนี้คือแบบบอกแบบเจาะจงเลยนะครับ ก็ warm up ไปก่อนเบาๆครับผมสักประมาณ ไม่เกิน 2-3 นาทีครับผมนะครับให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมัน smooth มันไปได้ดีก่อนนะครับผมนะครับอย่าเพิ่งรีบปรับชันเนอะนะครับสมมุติว่าผมเดินไปสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วใช่ไหมครับผมจะปรับความชันขึ้นไปนะครับผมเริ่มต้นที่ความชัน 8 ครับสำหรับผมนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องชันเท่านี้นะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ร่างกายปรับตัวอีกนิดนึงครับผมกับความชันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการคือการที่ให้ร่างกายเข้าสู่การฝึกในรูปแบบของ cardio โซน 2 นั่นเองครับผมหลายๆคนต้องวิ่งจ็อกกิ้งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บเข่านู่นนี่นั่นครับการเดินชันครับจะช่วย save ข้อเข่าของเราอย่างมากคุณไม่ต้องกลัวอาการบาดเจ็บจากการเดินนะครับผมไม่มีใครเจ็บจากการเดินโอเคไหมครับนี่คือเป็น pace ที่ผมใช้นะครับผม ก็คือความเร็วที่ผมใช้นะครับทีนี้พอผมเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับผมจะเพิ่มความเร็วไปที่ 3.5 ครับ ก็คือเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งแหละนะครับอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ปรับความชันไปที่ความชันที่ผมเล็งเป้าไว้นั่นก็คือ 12 ครับ ความเร็ว 3.5 นะครับความชัน 12 คือเป็น intensity นะครับที่ผมจะสามารถอยู่ในโซน 2 ของผมได้ยาวๆนั่นเองครับหลายคนมีความฟิตกับผมสามารถปรับให้ชันกว่าได้หรือว่าปรับความเร็วให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงได้ครับผมครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับผมเราเดินเร็วกันเนี่ยนะครับความเร็วไม่เกิน 4 อยู่แล้วนะครับและความชันเนี่ยสูงสุดก็คือ 15 นะครับผมนี่คือจะเป็นโซนที่ทำให้เราสามารถเข้าสู่การฝึก cardio โซน 2 ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วนะผมก็คือให้ปรับความชันขึ้นไปก่อนที่จะปรับความเร็วครับผมจะเป็นอะไรที่แบบโอเคที่สุดนะครับตอนนี้คือ ผมเริ่มหายใจเร็วขึ้นเนาะนะครับการ cardio โซน 2 คือการที่เรา สามารถ cardio ได้เราสามารถพูดได้สามารถร้องเพลงได้แต่อาจจะเริ่มทำไม่ถนัดแล้วครับอย่างเช่นตอนนี้เนาะนะครับผมต้องหายใจ นิดนึง <laughs> นะครับผมก็เดินนะครับผมอยู่ที่ 30 ถึง 60 นาทีครับแล้วก็คุณนับเวลาไว้ใน 7 วันครับผมว่าใน 7 วันของคุณเนี่ยนะครับคุณทำได้กี่นาทีครับผมส่วนตัวผมอยู่ที่ประมาณ 500-600 นาทีต่อสัปดาห์ในช่วงนี้ครับผมครับก็ทำให้ผมลีนลงมาเรื่อยๆนั่นเองครับผม นี่เป็นวิธีการของการเดินชันนั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำ มันก็เรื่องของคุณ